Fenix GL19R version สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายสำหรับติดปืนพกโดยเฉพาะนะ แต่ถามว่าเอาไปติดปืนอื่นได้ไหม น่าจะได้ด้วยนะครับ ไปปรับใช้กับปืนยาว แล้วก็เจ้าตัวนี้ผมสั่งจากร้าน Tsunami เอฟ เอ ซี Link และราคาผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment ความสว่างเจ้าตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนส์ สี่ร้อยยี่สิบ เมตร คือระยะส่องที่ไกลที่สุดของเขานะครับ มีชาร์จ USB type C ผ่านพอร์ตด้วยนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ที่ให้มาตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถจะเข้าโหมดเทอร์โบได้ทันทีด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไฟฉายติดปืนไปหลายยี่ห้อหลายรุ่นมากเลย รวมถึง Fenix เองด้วยนะครับ ยังไงก็ไปดูใน playlist Fenix หรือว่า playlist weapon Mount Light ได้เลยนะครับ ด้านหลังของกล่องจะมีรายละเอียดบอกว่าตัวนี้เป็นแสง White Light นะครับ ความสว่างสูงสุดระดับ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนส์ เปิดได้ ห้าสิบห้า นาทีเมื่อใช้แบตเตอรี่ของเขา สี่ร้อยยี่สิบ เมตร คือระยะส่อง ความสว่างจ้าอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อย แคนเดล่า ตกกระแทกที่ หนึ่ง เมตร และกันน้ำและฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบหก นะครับ แล้วเรามาแกะดูข้างในกัน Fenix เองก็เป็นผู้ผลิตไฟฉายติดปืนนะครับ แล้วก็ไฟฉายถือนี่แหละ ที่ออกทั้งไฟคาดหัวนะครับ ไฟติดปืนออกมาหลายรุ่นแล้วเหมือนกัน ในกล่องจะบอกว่ามีแผ่นรองแบตเตอรี่นะครับ ต้องเอาออกก่อน แล้วก็ตัวอุปกรณ์มาในถาดพลาสติกกันกระแทกแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี O-ring สำรองหนึ่งวง แล้วก็มีปีก ของสวิตช์นะครับ รวมถึงจุกปิด USB port ด้วยนะครับ ไอ ปีกอันนี้ก็สามารถที่จะปรับให้มันสั้นหรือว่าเล็กยาวตามความต้องการของผู้ใช้งานได้ คู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ warranty card แล้วก็มีปีกอะไรอีกด้วยนะ อันนี้จะเป็นตัวปีกสั้นกุดเลยนะครับ แล้วมีปีกเล็ก ปีกเล็กสั้นกับปีกเล็กกว้างนะครับ แล้วก็จะมีตัว ไขควงสำหรับขันเปลี่ยนไอ้นี่แหละครับ ไอ้ตัวปีก มีตัวบล็อกนะครับ ตัวนี้จะบอกเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ตัวนี้เป็น ตัวจุกยางนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น USB A ไป C นะครับ ซึ่งถ้าใครใช้งานอุปกรณ์ power bank รวมถึง โทรศัพท์มือถือนะครับ ค่าย Android หรือว่าสมาร์ทโฟนค่าย iOS ก็สามารถจะใช้งานเจ้า สายชาร์จแบบนี้ได้ ตัวอุปกรณ์ก็จะมาเป็น ทรงกระบอกนะครับ ที่มีความเหลี่ยมของตัว housing หรือว่าเคสอยู่พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูวัดขนาดแล้วพูดถึงดีไซน์กันนะครับผม น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วก็แผ่นรองแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด กรัมนะครับ เดี๋ยวไปท้ายๆคลิปผมจะมี ลองแสงให้ดูแล้วก็ลองติดปืนให้ดูด้วยนะครับ ส่วนความยาว overall นะ เมื่อลองวัดดูนะครับ คร่าวๆ หัวท้ายอยู่ที่ประมาณ เก้า เซนกว่านะครับ ประมาณ สามจุดหก นิ้วนะ โดยประมาณ ความกว้างก็ราวๆ นิ้วครึ่ง ไม่ถึงนิ้วครึ่งดีนะครับ ประมาณ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ หนึ่งจุดสองห้า นิ้วอะนะ สามเซนกว่านะครับผม ตัว housing หรือว่า case นี้ก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็จะ anodize มาเป็นสีดำด้านๆ ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตเขาจะมีทำออกมาเป็น สีอื่นไหมนะครับ ไม่ทราบ แต่ตอนนี้เรามาดูกันที่ ตัว body ของไฟฉายก่อนแล้วกันนะครับ ส่วน bezel เราจะเห็นว่ามี แอล อี ดี ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่ง แอล อี ดี กึ่งกลางตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี ที่ส่องแสงเข้มสว่างมาถึง หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนส์ระดับเดียวนะครับ เป็นแบบไม่มีโดม ฐานก็แบนเหลี่ยมเลย แล้วก็ reflector หรือคมสะท้อนก็ใช้เป็นแบบ smooth ส่วนหัว bezel และกระจกก็เป็นแก้ว temper glass แล้วมีขอบขึ้นมาบังป้องกันการชนกระแทกนะครับ ด้านข้างตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ว่าขันล็อกและก็ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดูว่าทำยังไง ส่วนตัว case housing ทั้งหมดเลยก็เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ จะมีการเซาะร่องกันลื่นอะไรอย่างนี้มาด้วย ด้านข้างก็จะบอกว่าเป็น Fenix GL สิบเก้า อาร์ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มี indication บอกว่าแบตเตอรี่บวกหันไปทางด้านหน้า ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีที่ติดตั้งตัว เป็นเขาเรียกเป็นกลอนขวางนะครับ ซึ่ง จี แอล คือ Glock ติดตั้งกับ Glock ได้นะครับ จะเปลี่ยนก็คือหมุนแบบนี้นะครับ ไปตามทิศทางแล้วก็หยิบ ออกตามนี้เลยนะ มันก็จะเป็นร่องแบบเนี้ยอยู่เป็น glass fill nylon นะ เปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ได้ แล้วก็ผู้ใช้งานก็สามารถที่จะหมุน service ได้ตลอดเวลานะครับ นี่คือ จี แอล Glock ส่วนตัว เมาส์นะครับติดตั้งก็จะเป็นแบบ Spring Load ซึ่งด้านนี้จะเป็น Lever Lock นะครับ คือดัน บานพับก็จะอ้าออกแบบนี้นะครับ ตัว clamp ก็จะถูกคลายจากแรง tension แรงตึงนะครับ สามารถจะบีบ lever ให้มัน ล็อกได้ มันขยับได้นะครับจะเห็นว่าด้านนี้มี flat head คือสามารถจะขันเข้าไปแล้วจะมี Loctite สีฟ้าอยู่ด้วยนะตรงนี้นะครับ เวลาจะ clamp ก็ดันเข้าไปแบบนี้ บานพับก็จะล็อกอยู่ มีสัญลักษณ์บอกชัดเจน แล้วตัวล็อกก็จะเรียบไปกับตัว housing เลยนะตัว body เลย อันนี้หลุดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผม ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง ชึบ แน่นแล้ว หลุดอีก ไม่ไม่ค่อยเสถียรเอาซะเลยนะ เอาใหม่ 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 ชึบ หลุดอีกไหม อ่ะ ไม่หลุดแล้วนะครับ โอเค ตัวด้านล่างของตัวเคสก็จะเป็นเหมือนเป็นลายกันลื่นนะครับ ไม่ได้เป็นราง Picatinny อะไรทำออกมาเพื่อความสวยงาม จะสังเกตดูว่าตัวของ body ไฟฉายเนี่ยจะยาวเป็นเป็น ลักษณะทรงท่อนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยจะใส่โหลดจากทางด้านหน้า ข้อดีคือไม่ต้องแกะตัวอุปกรณ์ออกมาจากปืนนะครับ หมุนหัวแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย แล้วน่าจะน่าจะเปลี่ยน service แบตเตอรี่ได้ง่ายด้วย ส่วน Switch Control นะครับ จะอยู่ทั้งสองฝั่งของตัวท้ายเลย ซึ่งเป็นสวิตช์แบบล็อกนะครับ คือดันขึ้น momentary แล้วปล่อย ดันลงก็เป็นเปิดค้างอะไรแบบเนี้ย ตัวสวิตช์เองก็จะเป็นแบบปีกกว้างปีกยาวแล้วแต่เราต้องการ สามารถจะขยับพร้อมกันสองฝั่งได้เลยนะครับ ดันลงดันขึ้น แค่นี้นะ momentary on ดันลงก็เป็น constant on เปิดค้างนะครับ มาดูกันต่อนะ ส่วนด้านขวาของตัว body นะครับ เราจะเห็นว่ามีช่อง USB port นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นจุกยางนะ ง้างออกมาก็จะเห็นช่อง USB นะครับ เวลาเสียบชาร์จก็จะมีไฟขึ้น มันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ก็ปิดกันฝุ่นกันน้ำถึง ไอ พี หกสิบหก นะครับ เวลาจะ service เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็คือหมุนตัวหัวตรงนี้ออกมา ซึ่งตรงนี้จะไม่มีลายกันลื่นนะ แต่ก็หมุนไม่ได้ยากนะครับ แล้วเราจะเห็นว่ามีสปริงโหลดกับ O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ แบตเตอรี่ที่เขาแถมมาให้มานะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ rechargeable size หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ นะครับ เป็นไซส์ที่มีความจุสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็น หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ สามจุดหก โวลต์หัวนูนมีวงจรแบบนี้นะครับ มีขั้วบวกขั้วลบชัดเจน แล้วด้านในก็จะมีสปริงโหลดพร้อมกับเกลียวด้วย เวลาจะชาร์จหรือว่าใช้งานก็ใส่บวกนะครับ ไปทางด้านหน้าคือทางสปริงนี้อย่างนี้นี่นะครับ แล้วก็ขันเข้าไปจะสังเกตว่าพอผมใส่ไปปุ๊บมันติดเลยนะ เราไปดูแสงกันแล้วกลับมาดู ยู ไอ กันครับว่าใช้งานยังไงครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ ไปดูแสงกันครับ Fenix GL สิบเก้า R version สอง ครับ แสงระดับเดียวนะ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนส์นะครับ แสงขาว จะสังเกตดูว่ามัน hotspot ชัดมากเลยเนาะ ผมเปิด momentary อยู่นะ ตึ๊บ คือเปิดส่องเข้าไปในห้องนี่คือเห็นสว่างโล่เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ เป็นตรงครัว ห้องทานข้าวบางคนบอกเออผมทำไมไม่ต้องตะแคงปืนไม่ใช่แก๊งสเตอร์นะ เพราะว่ามัน control recoil ง่ายกว่านะครับ ถึงว่าจะจัดศูนย์ยาก เพราะว่าเวลาถ้าจะต้องยิงอะไรแบบนี้นะครับ ในระยะประมาณนี้ด้วยมือเดียวเนี่ย มันคุม recoil ง่ายนะครับ แล้วก็เวลาเล็งเนี่ยแทบไม่ได้เล็งเลย เพราะว่าใช้ง่ามตัว V เล็ง ไม่ได้ใช้ศูนย์ แล้วศูนย์ผมก็ไม่ใช่ night sight ด้วยนี่ครับส่องประมาณนี้นะ เออ คงไม่ไปเดินนอกบ้านให้ดู เพราะว่ามันร้อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝนตกด้วยตอนนี้นะ ปุ๊บ hotspot หนา spill มีนะครับ hotspot กว้าง เข้มเลย โอเค แสงนะครับเป็นแสงขาวที่ชัดเจนนะครับ เรื่อง hotspot ว่าจะมี hotspot ที่คมแล้วก็ชัด spill ที่เข้มนะครับ เราใช้งานได้ด้วย ซึ่ง runtime เมื่อใช้แบตเตอรี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ ที่เขาให้มาเนี่ย เปิดได้ ห้าสิบห้า นาที แบตหมดไม่ถึงชั่วโมงนะครับ เพราะเป็นยุทธวิธี แต่ไฟฉายก็สามารถจะเปิด momentary on ได้ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนแล้วปล่อยนะครับ ด้วยการดันสวิตช์ขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วปล่อย ส่วนการดันลงข้างล่างก็จะเป็นการเปิดสวิตช์ขึ้นนะเพื่อใช้งานครับ ดันระดับแรกก็ติดแล้วนะครับ คือมันก็มีดันขึ้นเพื่อเปิด momentary แบบนี้นะครับ จะเป็นซ้ายจะเป็นขวาสวิตช์มันทำงานพร้อมกันเลย ส่วนการดันลงข้างล่างนะครับ ก็ติดขึ้นมาเลยนะ เป็น หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนส์ คราวนี้เราลองมาติดตั้งเข้ากับปืน ซึ่งคลิปนี้ติดเหลืองแน่นอนนะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีปืนมา present มันจะติดเหลือง เดี๋ยวผมจะเอาปืนมาแล้วเคลียร์ให้ดู แล้วก็ติดให้เข้าไปให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตัวแรกเลยที่ผมจะติดตั้งนะครับ ก็คือ Glock สิบเก้า Gen สี่ นะครับ ไม่มีกระสุนในรังเพลิง ไม่มีแมกกาซีน เอาอันเก่าออก นี่ Surefire เอ็กซ์ สามร้อย ยู นะครับ U A ติดตั้งก็เพียงแต่ง้างตัวรีเวอร์นี้นะครับขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นสปริงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวโบว์ขวางก็จะเป็น จี แอล คือ Glock อยู่แล้วนะครับ เราก็เอาตัวรางนี้วางลงไปแบบนี้นะครับ แค่นี้เลยนะครับ จากนั้นก็ดันตัวรีเวอร์นี้ลงในลักษณะนี้นะครับปึ๊บ จะสังเกตดูว่ามันจะยังหลวมอยู่นะ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีการขันเข้าไปให้แน่นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเวลาติดตั้งเข้าไปก็ผู้ใช้งานก็จำเป็นจะต้องใช้ flathead screwdriver ขันให้แน่นก่อนนะครับ จะสังเกตดูว่ามันจะโยกแต่มันจะก็ติดอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใหม่อีกทีนึงนะครับ ลองดันเข้าไปให้มันสุดเลยในรางแล้วลองดันดูปุ๊บ เนี่ยไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขันให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะสักครู่หนึ่งโอเคนะครับ ถ้าใครมี flathead หรือว่าหัวแบนก็เอามาใช้ได้นะ ผมก็จะลองขันตัวสกรูนะครับเข้าไปให้กระชับประมาณหนึ่งสักสองรอบครึ่งแล้วกันอ่ะประมาณนี้ ยังพบอยู่ว่ามันยังหลวมอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้หลวมมากนะ เพราะว่ามันก็เริ่มที่จะแน่นขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ ขันเข้าไปอีก ลองลองดูนะครับอ่ะผมรู้สึกตึงๆแล้วคราวนี้ จะสังเกตดูนะครับว่ามันจะโยกน้อยลงแล้วตะกี้มันดึงออกมาได้เลยนะ ลองปิดนะครับ เลื่อนปืน เนี่ยครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งขนาดมิติเวลาติดตั้งเข้าไปเนี่ย มันคล้าย Surefire เอ็กซ์ สามร้อย เลย แต่ว่าใช้กับซองที่เป็นซอง Duty พวก Safari Land ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปลองดู แต่มาดูกันตรงที่บริเวณของอตัวสวิตช์นะครับ ว่าผู้ใช้งานสามารถจะ control ได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมใช้นิ้วชี้ดันขึ้นแบบนี้นะครับ ไฟก็จะติดแบบ momentary คือติดชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ด้วยการใช้มือเดียวหรือว่า trigger trigger hand นะครับ shoot shoot hand มือที่ใช้ยิงเนี่ยดันขึ้นแค่นี้ง่ายดีนะ หรือจะเป็นการดันไปตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยแค่ดันไปข้างหน้าตรงๆแบบนี้ ก็ได้หรือจะเขี่ยขึ้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าอีกมือหนึ่งที่เป็น support hand นะครับ เราก็สามารถจะใช้นิ้วโป้งดันขึ้นแบบนี้ หรือว่าจะเป็นการดันเข้าไปตรงๆก็ได้นะครับ เพราะเขาออกแบบมาทั้งคนถนัดดันตรงๆ หรือว่าจะเป็นการยกขึ้นแบบนี้ก็ได้ ส่วนการเปิดค้างก็เพียงแต่ดันสวิตช์ลงแบบนี้นะครับ แค่ใช้นิ้วเขี่ยลงแค่นี้เลยนะครับ ถ้าเป็นมือไม่ถนัดหรือว่ามือประคองก็ดันลงแบบนี้ก็ติดเลยนะครับ แค่นี้ ง่ายๆ สะดวกสะดวกเลย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็ติดกล็อกได้นะกล็อกสิบเก้า ก็จะประมาณนี้นะ มันจะอยู่ที่ลักษณะเป็น ยื่นออกมานะครับเหนือ dust cover คราวนี้ลองดูปืนอื่นบ้างครับ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด Gen สาม นะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้อง คลายสกรูก่อนนะ เอาไอ้ อันเก่าออกก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งอึ๊บ มันแข็ง โอเค มาดูกันนะครับ คราวนี้ ใส่กล็อก สิบเจ็ด Gen สาม นะครับ ไม่มีกระสุนในรังเพลิง ไม่มีแมกกาซีน ปลอดภัยนะครับ โอเค เหมือนเดิม วางในร่องเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีร่องขวางอยู่แบบนี้ กับร่องด้านล่างก็ วางลงไปนะครับ ให้ตรงกับร่อง จากนั้นก็ดันลีเวอร์นี้ลงกึ๊บ จะสังเกตดูว่าถ้าเป็น สิบเจ็ด เนี่ย บริเวณด้านหน้าของ dust cover เนี่ย มันจะยื่นออกมามากกว่า ทำให้ตัวไฟฉายเนี่ยพ้นปากกระบอกกับสไลด์ออกมานิดเดียว ข้อดีก็คือแสงเนี่ยจะไม่โดนตัว dust cover หรือลำกล้องเนี่ย หรือสไลด์เนี่ยบังเป็นเงานะครับ คือยังไงแสงมันจะพ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วเวลาเราอยู่ในที่กำบัง เวลาแสงพ้นปากกระบอกปืนก็พ้นด้วยนะครับ แต่ข้อด้อยก็คือเวลายิงมันจะมีแก๊สกับเขม่าเนี่ยมาจับหน้าเลนส์กับบริเวณด้านบน bezel ซึ่งก็บางคนก็ไม่ชอบ แต่การบริหารงานก็สะดวกเหมือนเดิมนะครับ สามารถจะแตะติดปล่อยดับนะครับ มีสปริงหรือว่าดันลงแบบนี้ก็ได้ คราวนี้ลองดูกระบอกอื่นที่ใหญ่กว่านี้ดูนะครับผม ดูเป็น เอช เอ็น เค พี สามสิบ บ้าง เอาผมเอาไฟฉายเก่าออก ดู ไม่มีแมกกาซีน ดู ไม่มีกระสุน ตรวจสอบค้างเลื่อนปืนอีกที ปืนปลอดภัยนะครับ เอช เอ็น เค จะมีราง Picatinny อยู่เยอะนะครับ จะใช้รางของ Glock ก็ได้ หรือว่าจะใช้ Picatinny ก็ได้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะมาดันโดน ตรงไอ้นี้พอดีนะครับ ดันตรงไอ้ trigger guard พอดี เหมือนกันนะครับ ก็ดันก็ล็อก สังเกตดูว่ามันก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ บริหารงานได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นปืนที่ลำสั้นๆ มากกว่านี้อีก อย่างเช่น Sub Compact นะครับ บ้าง มาดูกันว่ามันได้หรือเปล่านะครับ ลองดูเนาะ โอเคนะครับ Sub Compact บ้างนี่คือ Springfield เอ็กซ์ ดี เอ็ม Compact สามจุดแปด ไม่มีกระสุนในรังเพลิง ไม่มีแมกกาซีน ปืนปลอดภัยนะครับ เหมือนเดิม ติดได้ไหม ได้ด้วยนะครับ ย้ำนะว่าต้องเป็นแค่บางปืนนะ บางปืนรางมันก็ระยะมันก็สั้นเกินนะครับทำให้ไม่สามารถจะติดตั้งเข้าไปได้ แต่ตัวนี้ก็ติดตั้งได้นะครับ สามารถจะล็อกอยู่ในตำแหน่งที่ผู้ใช้งานสามารถที่จะติดไฟฉายเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงอุปกรณ์เลเซอร์หรือว่าไฟส่องสว่างที่เราต้องการได้ อันนี้คือรางมันมันใหญ่ไม่เท่ากันนะเนาะ เราก็ต้องปรับ tension ตามตามผู้ใช้งานนะครับ ยังไงลองมาดูกันนะครับผมผมจะวางให้มันตรงกับร่องว่าดูว่าได้เปล่ามันจะล็อกอยู่ไหมนะครับ นี่นะตามนี้เลยนะ เป็นร่องแบบนี้นะครับปุ๊บเกาะเข้าไปให้มันตรงร่องแล้วก็ดันนั่นล็อกจะสังเกตดูว่านี้คือตัวบานพับเนี่ยมันจะไม่เกาะกันซะทีเดียวนะ ผมอาจจะต้องใส่ให้มันตรงกว่านี้นะครับ มันก็จะล็อกอยู่ล็อกอยู่ในรางอ่ะแบบนี้ สมมติว่าตรงนะอ่ะก็จะยาวออกมาเยอะ เพราะว่าปืนมันลำสั้นนะครับ เนี่ยก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะครับผม ก็เป็นไฟฉายติดปืนนะครับที่อัปเกรดขึ้นมาคือสามารถจะเสียบชาร์จ โดยที่ไม่ต้องถอดแบตก็ได้ ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าเเวลาเสียบชาร์จนะครับ ตอนที่แบตเตอรี่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะขึ้นไฟสีอะไรเออผมเดาว่าน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ น่าจะมี indicator indication บอกนะปืนปลอดภัยนะอันนี้นะครับอ่าแดงนะครับ เต็มแล้วน่าจะเขียวไม่ก็น้ำเงิน ก็ชาร์จอย่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใช้กับซองมาตรฐานได้ไหม เดี๋ยวผมไปติดกับ สิบเจ็ด แล้วลองใส่กับ Safariland ดูนะครับว่าได้หรือเปล่า โอเคนะครับ ผมติดตั้งกับ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด Gen สาม เนาะ ปืนปลอดภัยเหมือนเดิมนะ ไม่มีแม็กนะครับ ไม่มีกระสุนในรังเพลิง เคลียร์หลายรอบแล้วด้วย ล็อกไหมเออ ลองดู นี่เป็น Safariland นะครับ เป็นซีรีส์หกนะครับ ซีรีส์หกเอ่อ รหัสเป็น หกสามเก้าศูนย์ นะครับ ขีด แปดสามสอง นะครับ ใช้กับก๊อกสิบเจ็ด มีไฟฉาย ซึ่งอันเนี้ยออกแบบมาใส่กับ Surefire กับเอ่อ Streamlight นะครับ ที แอล อาร์ วัน นะครับ วันอะไรไม่รู้นะครับ ก็ล็อกได้ไหมมาดูกันนะครับ เป็นซอง retention level หนึ่ง สอง สาม มันมี hood บัง มี shroud อะไรด้วย แต่ผมถอดออกนะครับ ล็อกนะครับ นี่ผมใช้มาสมบุกสมบันมาก คือใช้มาเยอะมากนะครับ ก็เป็น L เอ่อ แอล ซี เอส มั้ง เออเดี๋ยวนะ L A A L A L S เหรอ Auto Lock System นะครับ คือดันเข้าไปก็ล็อกก็จับอย่างเงี้ย แล้วดึงออกนะครับ ก็ใช้ได้กับซอง Safariland เพราะว่ามิติของตัวมันเท่ากับเล็กกว่า Surefire หรือว่าเท่ากับ Surefire นะครับ ก็ถ้าใครสงสัยว่าเจ้าตัวนี้ซื้อไปติดปืนแล้วล็อกไหม ถ้าเป็นซอง Safariland ซีรีส์หกที่ใช้กับ Surefire เอ็กซ์ สามร้อย ล็อกนะครับ ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ยังไงก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้มีซองทุกยี่ห้อ ไม่ได้มีปืนทุกรุ่น ลองให้ดูหมดไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดี HEBI RAIDEN out.